มาเข้าสู่ part ที่ 2 ของ Holiday TV กับแขกรับเชิญพิเศษกันต่อเลยค่ะ เราไปดูชั้นบนกันต่อเลยค่ะ ไม่มี ไม่มี ลองดู ไม่ได้ซ่อนที่นี่ ต่อไป ไม่มี งั้นลองย้อนกลับไปดูที่ห้องนี้อีกครั้งหนึ่ง ไม่มี ในนี้ก็ไม่มีอ่ะ ไปไหนแล้วอ่ะ หายากมากเลยนะเนี่ย วันนี้เขาไปซ่อนที่ไหนกันเนี่ย ไม่มี ไปซ่อนที่ไหนเนี่ย ต้องเดินวนรอบที่สองแล้ว หาไม่เจอเลย หรือว่าจะหลบอยู่ในนี้กัน ไม่มีเลย ไปไหนอ่ะ หรือว่าอยู่นี่ ประตูมันล็อกอยู่ไม่น่าอยู่นะ ดูตู้เสื้อผ้านี้ก่อนเลย ไม่มี แล้วต้องวนไปอีกรอบหนึ่งนะคะ อย่าตกใจ นั่นไง ทำไมหาไม่เจอเลย
เห็นเดินผ่านไปตั้งหลายรอบ
เห็นเดินเปิดประตูหลายรอบมากเลยนะ
ซ่อนได้แบบว่าคิดไม่ถึงเลย
ตอนนี้เราเล่นซ่อนแอบเสร็จแล้วก็สนุกมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมามอบของที่ระลึกให้คุณโบกันค่ะ
นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ เอาไปก่อนนะคะ
วันนี้เราลาไปก่อนนะคะ ฝากติดตามช่อง Jiranun Pimpunchat Channel ด้วยนะคะ แล้วถ้าใครยังไม่กด subscribe ก็กดเลยนะคะ แล้วคุณโบมีอะไรจะฝากอีกไหมคะ
อย่าลืมติดตามโบ Rilakkuma Channel ด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ